สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกๆคนนะคะ ไปเก็บเห็ดโคกกันค่ะ ได้หน่อยได้หลายก็ไปเบิ่งนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งทั่วสีมหอดฝ่ากระแจงจ้างปางค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ได้หน่อยได้หลายไปเบิ่งกันเด้อพ่อมวลมวลไปเบิ่งไปเก็บซอยกันเด้อจ้าพี่น้อง
เห็ดปวกเห็นบ่นี่ เอาก้น
โอ้ยไอ้สิฮู้เนาะไอ้สินั่นเนาะไอ้
นี่
เอาเดี๋ยวเป็นขวัญ
เรื่องมัน
ดอกแรกดอกแรกค่ะ
กับตาก่อนดอกแรก
อ่ะ เบิ่งเฮาเฮายังหา
นี่เดี๋ยวย่ายข้างทางนี่ดิ
<laughs> เฮายังเก็บได้เห็ดอันนี้ค่ะ ที่นั่งนี่ได้เห็ดปลวก
แต่เนี่ยเห็นหาแต่เห็ดเด็ดนั่นนี่เนาะแต่เนี่ยหา
ไหนขา
ขาสั่น
มักขาใหญ่
ต้องใส่ขาไอ้
<laughs> อยากหัว
อ้อยออกซื้อเหรอ ออกซื้อเหรอ
<laughs> ตาก็ดีนั่นแหละค่ะ
อืมแม่น
ตาเฮาตาเห็ดเหลืองเนาะ
แต่แน่เพชรเดียวให้จำจะเพชรเดียวแล้วกัน
บรรยากาศป่าบ่รกปานใดค่ะบ่รกปานใด บึ้ยกะปี้อู้ตายแล้ว ใหญ่มาก เอาเลยค่ะ
ขุดเลยขุดเลยอือ
อ้อยเฮ็ดอันนี้มันปูเต็มเลย
บุ้ยขาไหมค่ะ ขอแทกเด้อเอาตายกองแป๊บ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 อุ๊ยจ๋า
แล้วนี่แล้วก็อ้อมอ้อมมันก็ถ่ายอ้อมอ้อมไปแน่นี่แม่เนี่ย
ไหน เออขอยวินเลย
ว่าได้เก็บสักหลายคือกันเนาะ
อุ้ยนี่ค่ะน้อยๆแต่ว่าเก็บมากก็สิได้พอปุ่มมือเลยล่ะค่ะ โอ้ยแต่ตอนนี้หมด
เห็ดมันปูนะเก็บไปเก็บมามันก็เห็นเห็ดอันนั้นดอก
หมดกับ กกข้อคอย
ก็เห็นเห็ดปวกดอก
คนปวด
บวกบักใหญ่เลยแม่เธอ
เนี่ย
บวกบักใหญ่ได้ถวยปนหนึงเลยบุ้ยเบาเวอร์เลยเบาเวอร์
เอาแต่เห็นมันปูแล้วก็สั่นบ่ได้เห็นกินเด้
เก็บโลดเห็ดมันโฮมเห็ดไข่แม่บุ๋มหาเบิ้งอยู่แล้วนั่นแหละ
โอ้หัวในกระตา
มันตูม
มันกระตาบ่หอมมันดอกตูม
อืม
อืมเก็บเห็ดอันนี้แหละเก็บไปเก็บมามันก็เห็นเห็ดปวกอีกนะ
<laughs> นี่ไผว่าบ่แซ่บเด้อนี่เห็ดมันปูนี่ แกงให้แซ่บๆตัว <laughs> ไหน อุ้ย เต็มตะกร้า บอกลำไย อี บอ <laughs> บานแล้วบานอีก แตกมันสิงามอ่ะงามอีหล่างาม โกนเอาขาเด้อเธอ เสียบเพราะว่าขามันยาว บุย
นี่เห็ดไข่ดอกหนึ่ง
ขอบคุณค่ะบุย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> หวานแล้ว อืม ดีใจหลาย ลูกรักของแม่ แม่จะกินเจ้าค่อยๆเคี้ยวเลย นี่ทั้งสี่นี่พอดีเลย
เอา อุ้ยห้าขวบ
นี่ค่ะหนาวคนเก็บเห็ด โอ้ยคนพามาเก็บเห็ด
โอ้ยถ่ายแบบตอนไม่สวย
ไม่ กูอยากรู้ว่า
ว่า
ทำไมต้องใช้กระคุ
ก็อยากใจไง
เอาใส่ตะ
มันไม่มีมันมีไม่มีกระต้าเหมือนเขาไง
เอาบ่
ก็เลยใส่กับคุ
เอาชิบหายกูว่าแต่เป็น
ไม่มีกระต้าแต่ใส่กระปุ
ว่าแต่แบบ เป็นประมาณเฮ้ยใช้กระคุมันดีกว่าอย่างงี้ไง อุ๊ยเก็บได้กระคุ <laughs> บู๊เบิงเห็ดแน่ สามดอกก็คุ้มแล้ว
ขาใหญ่ๆนี่เก็บอีกแม่
ของเขาค่ะของเขา
อ้วนเอาหนึ่ง
น่ารัก
ดอกบางไง
อันนี้ดอกของดอกนี้กินได้ไหมหมอบุ๋ม
ได้
เห็ดแป้งกินได้
เม็ดแป้งโอเค ว่าแม่นยังดอกบ่มั่นใจ ในความสามารถเอ้า โอ้ยเต็ม แต่มันว่ามันสิไปทางผุ่นเนาะ
อืม
โทรเอาได้บุ๋ม
โอ้ยมันบ่ได้เฮ็ดหาเห็ดดอก โอ้เนียมหาแต่คนไว้เว้ย
เขาเอิญเขาดีอยู่เดี๋ยวล่ะ
อืม <laughs> อิหยังเนาะวูวูวูอยู่เนาะ เสียงไผดอกไว้ มึงว่าสิโทรเอาบ่แม่นติ
บ่ได้ล่ะ
หึ
มันว่ามันสิไปทางผุ่นมันว่า โอ้กูสิง้อมาหามันว่าจั่งซี้เดะล่ะ
อืม อืมเขาหูปลาเบิดเนาะ อืม มันปู เห็ดปวกอะไรมันบ่ออกบ่เนาะ มันบ่มีบ่วะ เห็ดปวกอีหยังไงเจ้าของ
ได้หน่อย
อือโอ้ยพี่อ้อย เต็มเลย
โอ้ยแนมเบิ่งอยู่ข้างคุณ กองไว้ก่อนเด้อเธอ
อือ
กองไว้ก่อนเด้อ มันค่อยมาเก็บเอาเด้อ จ้า
นี่ต้องกูกับซุ
ผมไม่ไทยล่ะกูเฮ็ดหยัง
อ้าวกูว่าแต่เห็ดเนาะ
ใส่ผู้ดังพร้อม
มาทาเอาดังฟอง
พี่กุมโอ้ยเหยียบตีนเต็มตีนคักเนาะเอ้ย
เอ้าเก็บแล้วก็ตามแล้วก็อย่าสิเป็นหยัง
ดอกบักไงแหม ก้มเก็บดอกหน่อย ดอกไงอยู่
ดอกใหญ่ไว้ดอกนั้นคนเก็บ
น้ำตีน
เหยียบไว้เลยบ่
หามึงเหยียบไป
เออก็เหยียบไว้เถอะนะ
มึงบักกิ่งไว้โลด
ผิดข่าว
เหยียบดอกใหญ่ไว้
อ๋อมันเป็นแผนนั่นวะ
เก็บดอกน้อย อย่างคนเก็บ
กูว่าตัว
อื้อหือ
ยังไปต่อได้อยู่เนาะ จุ๋ยมันเป็นมันเป็นอีหยังมันหาเงินได้หลายแล้วมันเลยบ่เปิดร้านบ่คือจังได
เออคนนี้ก็สั่งเลย
โอ้ยมัน
มันเฮ็ดอีหยังลงทุนหกบาทได้เงินเป็นแสน จะบ้าตาย
เป็นพนันตัว
เออ ดวงเขาเนาะ
ตลอดด้วยล่ะ
เขามีคนค้ำเนาะ เขามีของห่อสู
เจ๋มึงเคยเล่นสล็อตบ่กูเล่นกูบ่เคยได้เลยสล็อต
บ่บ่บ่เล่น
กูเลยไปแทงไฮโล
โอ้นั่น บ่ได้
เว็บไหนวะแนะนำ
อีหลีบ่ กูสิส่งลิงก์ไปให้
เอามาเฮ้ยมันจะได้เงินได้เงินได้เงินได้ได้
ม่วนเด้ บ่บ่บ่แม่นกูบ่ได้นี่หรอก
เฮ็ดหยังวะให้ขี้เถ้าตัวนี้
เอา
ไอ้ปึ๊บมาเลี้ยงเราก็พอ โอ้กินเหล้าบ่ได้วะ
น้ำโคก
เฮ็ดจั่งใด
สล็อตโอ้ยกูเฮ็ดบ่เป็นเด้อบ่เคยเล่น
ไปแทงไฮโล ก็เล่นแค่จะสูงจะต่ำแล้วก็มองกลางแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวไปหานางเล่นกับอีบุ๋มให้อีบุ๋มสอน
เป็นแจ้งให้รู้นะ
เออ แต่ว่าไฮโลแบบเป็นหลายๆนะมันต้องไปแทงมัน อันนี้แทงได้แค่สองช่องเออ
โอ้ย เดี๋ยวค่อยให้บุ๋มสอนเถ่า
แค่อย่างอื่นบ่ได้
ได้มันเป็นเกมมันมีเล่นเห็นหลายอย่างสลงสล็อตมีเบิด
เว็บหวยบ่นี่
มีทุกรูปแบบ
เว็บหวยบ่
หวย หวยก็แทงได้
เว็บหวยอีหยัง
มันเป็นหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ บัดนี้ก็สิได้เป็นเวลาอันสมควรฤกษ์ที่จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็พอสิได้เก็บได้หัวได้ม่วนนำเขานะคะ ก็ได้แต่เห็ดมันปูนะคะ ดอกน้อยๆสีเหลืองๆนี่แหละค่ะ ส่วนมากก็สิได้เก็บตัวนี้ ถ้าบ่เก็บเห็ดตัวนี้นะคะ เบิ่งทรงคือสิบ่ได้เห็ดกลับบ้านนำเขาดอกเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นคนหาเห็ดไม่เป็นเท่าไหร่แต่ชอบนะจ๊ะ คนที่เขาหาเป็นคือเขาสิย่างลงไปในป่าลึกๆเลยค่ะ ลงไปค่ะ เพราะเขาหูหม่องเห็ดมันขึ้น อันนี้ย่างอ้อมป่าค่ะ บ่กล้าข้ามฮอดทางจ้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า ไปล่างเห็ดกันค่ะ
มาค่ะ มาล้างเห็ดกันเด้ออึดชึดชึดชึดอู้เยอะไหมเยอะไหมเกลียดปาดขามากเลยอ่ะ สนุกตอนเก็บ ปาดขาและขี้ขาแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ที่เป็นที่น้ำปลาค่ะยังเหนื่อยยังเหนื่อยน้ำปลาหาทางคุณตัวปัจจุบันที่คุณดูที่ตาที่น้องลาตา
น้อยไม่ได้ยิงเลยอ่ะ อ้อยสวยไหม
ไหนหนูจะสวย
หนูก็สวยเหรอ ใครบอกว่าหนูสวย
จ้าค่ะ
ย่าบอกว่าหนูสวย
แม่จำหีเหรอ
หรือแม่ปาดขาเห็ดไว้ กินไง
ไว้กินเหรอ
จ้ะ ดูดอกใหญ่ก็มีเห็นไหมหนูกินได้นะ จะต้องล้างก่อน อ่ะ บ๊ายบาย
เอ๊ะ
<laughs>